สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอเปิดจากไพ่พระพิฆเนศก่อนนะคะ ไพ่แปดดาบ แปดดาบ สองไม้เท้า อ่า หนึ่งเหรียญ เอาจริงๆเราพลังงานหลักอะเป็นไพ่แปดดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีแล้ว เราอาจที่จะจำกัดศักยภาพหรือจำกัดมีกรอบของความคิดที่มันเหมือนกักขังตัวเราเอาไว้อะ จากตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย พลังงานหลักอะเด่นไปที่คุณอาจจะโอเคประสบความสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งอยากที่จะขยับขยายหรือต่อยอดให้กับโอกาสการเติบโตความก้าวหน้าในชีวิต ซึ่งจากตามหน้าไพ่แล้วอะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือ การช่วยเหลือในที่นี้จะเป็นในเรื่องของการเงินหรือกำลังใจแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ มีความคิดที่จะลงทุนอะไรบางอย่าง แต่ชาวราศีธนูอาจจะต้องมีการ อันดับแรกคุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนอะ เปิดโอกาสในที่นี้คือการเปิดแบบการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การออก อย่า อย่า เขาเรียกว่าอยากอยู่ในกรอบความคิดแบบเดิมๆอะค่ะ เพราะไม่นั้นน่ะ เอาจริงๆชาวราศีธนูเป็นชาวราศีที่พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่มันเหมือนกับคุณต้องเรียนรู้ไปด้วย ปฏิบัติไปด้วยนะ ถึง ถึงจะเห็นผลลัพธ์ได้ดี แต่จากตามหน้าไพ่ติดแค่อยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเพราะว่า อ่า เคยลองทำแล้ว อ่า แล้วมันผิดพลาดอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะ ชาวราศีธนูเด่นไปในเรื่องของ โอเค ภาวะในเรื่องของการที่จะต้องดูแลบุตรบริวารนะคะ เอ่อ จากตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย ตัวคุณจะค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องของการเงินแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเงินก้อนจะมาอะไรที่คุณควรที่จะได้รับยังไงคุณก็จะได้รับนะคะ จะเด่นมากไปในเรื่องของการไม่ค่อยคิดเรื่องอื่นเท่าไหร่คิดในเรื่องของภาระหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบแต่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพียงแต่อย่าปล่อยให้อารมณ์ความขุ่นมัวเข้า เข้ามาเพราะไม่นั้นน่ะอืมอารมณ์ความขุ่นมัวหรือแบบ เขาเรียกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็จะยิ่ง มันจะไม่มีพื้นที่ว่างให้ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อืม ตัดสินใจทำอะไรอยู่แต่ค่อนข้างกังวลกับผลลัพธ์เนาะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาต่อ ชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โหฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ จากตามหน้าไพ่นะ คล้ายๆเออนั่งนั่งเขาเรียกว่านั่งวีลแชร์คล้ายๆแปดดาบอะไรที่คุณคิดว่าคุณ ทำไม่ได้มันมันไม่ขยับเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันไม่ก้าวหน้ามันเจอแต่พายุ มรสุมอุปสรรค ฟ้าหลังฝนแดดกำลังส่องแสงแสงสว่างกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วนะในตอนนี้อืม เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ในตอนนี้คุณอาจจะต้องมีการเอ่อออกเดินทางทีนี้คำว่าออกเดินทางพอยุคสมัยนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทางกายเสมอไปอาจจะเป็นใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ บางคนที่ผ่านมาอาจจะไปโรงเรียนคอร์สหรือเรียนรู้ทำอะไรบางอย่างขอให้คุณเริ่มทำได้แล้วอย่า บางทีแล้วเราอาจจะแบกภาวะความกดดันเช่นเราจะ ผลงานจะต้องออกมาดีจะต้องแบบ เออทำให้มันดีบางทีแล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราล้มเลิกไม่อยากจะทำซะด้วยซ้ำนะคะการแบกความกดดันน่ะอืม อ่ะมาต่อในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไง หนึ่งอ่ะไม่ใช่หนึ่งเด็กถือไม้เท้าการเปิดประสบการณ์ แปดเหรียญ ไอเดียความคิด อืม ดีเหมือนกันนะนี่ สามเหรียญ ห้าไม้เท้า ราอ่าไม่ใช่ราชาอัศวินถือถ้วยทีนี้จากตามหน้าไพ่เนี่ยโอเคไพ่ห้าไม้เท้าจะบอกว่าบางทีแล้วมันเป็นความคิดยุ่งเหยิงหรือกิจวัตรประจำวันของคุณมันอาจจะยุ่งเหยิงสักนิดนึงบางทีแล้วลองพยายามจัดระบบจัดระเบียบเอ่อความคิดสักหน่อยจะจะดีมากๆเลยนะเอ่อถามว่าบางทียุ่งเนี่ยอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างในวันเดียวขอให้ลองแบบ ทำเรื่องที่สำคัญก่อน อีกอย่างหนึ่งเห็นไพ่เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าจะตรงคล้ายๆกับตัวคุณเลย คือคุณเป็นคนที่รักอิสระ แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด คุณอาจจะต้องมีการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเดิมๆซ้ำๆจนก่อเกิดผลลัพธ์ สิ่งที่คุณชื่นชอบ สิ่งที่เป็นพรสวรรค์ มันจะไม่สร้างรายได้ อ่า มันจะไม่ก่อเกิดรายได้ได้หากคุณ ขาดพรแสวง แปดเหรียญมันคือทั้งพรแสวง พรสวรรค์บวกกันผสมกัน สามเหรียญมันคือการตัวคุณเองอะค่ะ จะมีในเรื่องของมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนตรงนี้เด่นมากๆ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้หรือฝันเอาไว้ คุณจะมีความขยันมากขึ้น คืออีกในหนึ่งนะคะ บางทีแล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของการแบกความกดดันเนี่ยแหละ มันทำให้เราไม่อยากทำอะไร ทีนี้คุณจะได้รับข่าวดีข่าวที่ทำให้คุณแบบชื่นใจอ่ะ หายเหนื่อยนะ เอ่อ อาจจะต้องมีการเพิ่ม ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์น่ะ ทีเนี้ยในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด คุณจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการเงินการสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆเลย บางทีแล้วอะค่ะ คุณอาจจะเจอแบบคลิปใน YouTube หรือหนังสือที่สามารถที่จะ เป็นที่ปรึกษาคุณได้บางทีที่ปรึกษาเดี๋ยวนี้หนังสือมีเป็นไม่รู้กี่ นับจำนวนไม่ถ้วนเลย สามารถที่จะเป็นคุณครูสอนเราให้ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่แบบ ในบางครั้งถ้าใครทำฟรีแลนซ์น่ะ ลูกค้าคุณจะเยอะขึ้นนะ อืม ถ้าเกิดใครทำงานประจำจะบอกว่า งานจะเยอะขึ้น พยายาม พยายามที่จะแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พัก พักผ่อนบ้าง พักผ่อนบ้าง ไม่ ไม่ได้นานน่ะ เพราะไพ่อัศวินถือถ้วยคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรตาม เหมือน energy energy ดี พลังงานดี ขยันมากเลย ฉะนั้นแล้วอ่ะ พยายามคงรักษาระดับพลังงานที่เป็นคล้ายๆกับการมีไฟ การหมดไฟอย่างเงี้ย ถ้าคุณหมดคือหมดเลย ฉะนั้นแล้วอะค่ะ พยายาม ดื่มน้ำเยอะๆนะ อัศวินถือถ้วย ดื่มน้ำเยอะๆ หรือพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ธรรมชาติเช่นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเล่นกับสัตว์เลี้ยงประมาณนี้นะคะ ขอขยายไพ่ห้าไม้เท้าหน่อยนะ The Fool โอเค บางอย่างปล่อยมันบ้าง คุณอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการทิ้ง ทิ้งในที่นี้คือการไม่แบก The Fool เนี่ยจะไม่แบก ความรู้สึกที่มันหนักหรือไม่จำกัดศักยภาพกรอบความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง บางทีแล้วอ่ะการลองทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าลงลงเงินหมดหน้าตักนะคะ การลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะคุณอาจจะมีความสุขมากกว่าในสิ่งที่คุณได้ทำอยู่ก็ได้หากงานที่คุณทำอยู่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆอย่างที่ตัวเองแบบเฮ้ยนึกภาพฝันในอนาคตเราอยากเป็นแบบไหนอยากเป็นคนแบบไหนลองทำแบบนั้นดูค่อยก็ได้นะคะค่อยๆเริ่มอืมเพราะคุณให้ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองสัญชาตญาณเชิงบวกที่ไม่มีคำว่าถูกผิดใช่ไม่ใช่มันจะมีความตรงกลางอ่ะเอ้ยทำดูอะไรประมาณเนี้ยนะคะอืมสิบดาบ The Wheel of Fortune ทีเนี้ยไพ่อ่ะจะบอกว่าหากก่อนหน้าพอสิบดาบมากับ The Wheel เนี่ยถ้าก่อนหน้าคุณรู้สึกว่า หมดแรงหมดพลังหมดไฟในการทำอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวสิ่งต่างๆจะดีขึ้นถ้าเกิดคุณทั้งสูญเสียในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรัก The Wheel of Fortune จะมาบอกว่ามันจะไม่ได้ดีแบบ เอ่อปุบปับเลยนะแต่จะดีเป็นขั้นลำดับ งานจะดีก่อนเงินจะดีก่อนสุขภาพจะดีก่อนแล้วก็ความรักจะดีด้วยฉะนั้นแล้วมันจะเป็นเหมือนถ้าเกิดดวงตกอยู่ดวงคุณกำลังดีขึ้นดีขึ้นแบบ The Wheel เนี่ยคล้ายๆกับเหมือนโชคชะตาเข้าข้างคุณไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สองเหรียญเนี่ยจะจะแบบว่าเขาเรียกว่าบางทีแล้วได้เงินมาหมุนด้วยหรือเอ่อคุณรู้วิธีแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะมาต่อ โอเคขอให้คุณแบบแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กถือดาบออกมาบอกว่าบางทีแล้วเรานิ่งแล้วคอยดูท่าทีลอยดูคอยดูสถานการณ์เช่นสมมติว่าคุณจะทำฟรีแลนซ์ใช่ไหมคุณอาจจะต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยสิ่งนั้นที่คุณทำกำลังจะทำเนี่ยอะไรมันเป็นกระแสในตอนนั้นอาจจะต้องจับในเรื่องของกระแสมาให้ได้นะคะ อ่าทีนี้มาต่อแต่ถ้าถามถึงในเรื่องของเฮ้ยสิ่งที่เราชื่นชอบมันไม่เป็นกระแสแปดเหรียญจำไพ่แปดเหรียญตรงนี้ได้ใช่ไหมบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำคือทำให้บ่อยกว่าคนอื่นทำให้เยอะกว่าคนอื่นทำผลชิ้นงานให้เยอะกว่าคนอื่น ถึงจะก่อเกิด ผลลัพธ์ได้นะคะ มาในเรื่องของโดยรวมเป็นคล้ายๆสิบดาบเลยนะ โอ้การเริ่มใหม่ เบื่อหน่าย ผลกระทบ คุณอยากเริ่มใหม่ใช่ไหม ถ้า อันนี้เป็นโดยรวมนะ ถ้าในเรื่องของการงานการเงินคุณเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่อ่ะ จะบอกว่าเพราะว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนรอบข้าง จะบอกว่ามีสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจในการเริ่มอ่ะ คุณสามารถเริ่มได้ตอนนี้เลยนะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอ่ะ อืม จะมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนคุณมากๆเลยนะคะ หรือเอ่อคุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือบางทีเสน่ห์ดึงดูดไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของความรักเสมอไปนะ อาจจะเป็นในเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามาหาเราด้วยนะคะ มาในเรื่องของการ อ่า อันนี้เป็นการงานด้วยนะ สำหรับเจาะไปอีกคนทำงานประจำ อ่า คนทำงานประจำ คนทำงานประจำอ่ะ หากคุณมีภาวะความเบื่อในงานที่ทำอยู่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนงานได้นะ แล้วก็มาจากกัลยาณมิตร อ่า เพื่อนฝูงหรือแบบว่าคนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณรู้จักจะนำ ในเรื่องของแบบ มันจะมีการตกลงกันน่ะ น่าจะเป็นใน ถ้าเป็นในเรื่องของการงานประจำอาจจะเป็น ช่วงที่ดีที่คุณจะได้เปลี่ยนงานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเติบโตคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย จะบอกว่า พยายามหมั่นสร้าง ผลงานของตัวเอง หรือแม้กระทั่งตั้งใจทำ ในเนื้องานของตัวเองให้ดีที่สุด จะมีคนมายื่นเสนอโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยนะคะ หากใครว่างงาน หากใครว่างงานอยู่เพื่อนฝูงหรือคนที่คุณเชื่อใจไว้ใจ จะแนะนำงานให้กับคุณได้นะคะ เออ ลองเข้าหาเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยได้ ส่วนคนที่ทำฟรีแลนซ์ เผยแพร่ โอ้ ดีจัง ตกใจ กระตือรือร้น ต้องเลือก เอาอย่างนี้คนที่ทำฟรีแลนซ์น่ะ ไอ้ตกใจเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจ <laughs> ไอ้ต้องตกใจไม่ต้อง เพราะว่าไพ่แห่งการตกใจเนี่ยบางทีแบบ เฮ้ย มันมีโอกาสใหม่ให้คุณเข้ามา ซึ่งเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกที่คุณจะต้องกระตือรือร้น ผลงานชิ้นงานของคุณจะได้รับการแบบ เคยได้ยินคำว่า mass ไหม mass อะ มันปังอะ อ่า อะไรที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ปังอะ เดี๋ยวมันจะปังให้กับคุณ อาจจะมีแบบลูกค้าบอกต่อ ลูกค้าเอาไปรีวิวให้โดยที่ไม่ได้บอกคุณก่อน แล้วคุณไปเจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ หากใครทำฟรีแลนซ์ คุณจะมีฟรีแลนซ์ที่สอง ที่สาม ที่สี่ เกิดขึ้น อ่า แต่ แต่อย่างที่ย้อนกลับไปตามไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะ คือเหมือนกับมีสีสันในชีวิตมากยิ่งขึ้น จะมาจากคุณจะมีความกระตือรือร้นน่ะมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงิน การเงิน โอ้ยมีงานใหญ่เข้ามา สาธุเลยอ่ะ อภิมหาเศรษฐี คุณจะมีความในเรื่องของการเงินนะ การเงินคุณจะ ก้าวหน้า คือจะมีมาก การเงินมีมากขึ้น ได้รับงานใหญ่ ความเป็นอภิมหาเศรษฐี ดวงดีขึ้น ดวงพุ่ง ทะยานนะคะ มาในเรื่องของความรัก มาในเรื่องของความรักกันนะ คนโสดก่อน เทวดา อ่ะ ถ้าในเรื่องของคนโสด จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนใจ คนที่มีจิตใจดีมาให้กับคุณนะ คนที่มีจิตใจดี คนที่ เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน support คุณได้นะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หาหนทาง โอ้ คนคุยไม่ชัดเจน จะบอกว่าในตอนนี้ถ้าคุณไป ถ้าในเดือนกุมภาพันธ์คุณไปโฟกัสในเรื่องของความรัก มาก คุณอาจจะเหนื่อยมาก คือมันเหนื่อยกายอ่ะ เหนื่อยกาย เหนื่อยใจด้วยภาวะซึมเศร้าเนี่ย คือจะแบบว่าคุณรู้สึกว่า มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังไว้ ฉะนั้นแล้วว่าอยากบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์อ่ะ คุณอาจจะโอเคพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะ แล้วไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของคุณก่อน มันจะพุ่งอย่างที่บอกไป The Wheel of Fortune เรื่องถ้าเรื่องทุกอย่างมันแย่หมด เอาการงานการเงินสุขภาพเราไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องความรักมันจะดีขึ้นเองในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนแห่งความรักก็จริง แต่เดือนชาวราศีธนูน่าจะไม่ได้เหมาะมุ่งเน้นไปทางนั้นนะคะ สำหรับคน มีคนคุยหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนะ อ่า คู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน คุณจะมีการเปิดใจกันเกิดขึ้นน่ะ มีการเปิดใจกันเกิดขึ้น เด็กปันอะไรเนี่ย รุนแรง เด็กดี ผู้หวังดี เอาอย่างนี้คนที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันน่ะ ถ้า ไม่ได้ทะเลาะกัน เพิ่ม ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เปิดใจคุยกันดีๆ โดยใช้ความใจเย็น ใช้ความปรารถนาดีเข้าช่วยจะทำให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายลงไปได้นะคะ เอาจริงๆแล้วคนของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะมีความประนีประนอมมากยิ่งขึ้นด้วย จะทำให้ ความประนีประนอมจะทำให้ภาวะความรุนแรงไม่เกิดขึ้นเลยนะ ขอขยายภาวะความรุนแรงหน่อยค่ะ เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะดื้อดึงนะ เอ่อ รอคอย รอคอยสติสัมปชัญญะในการคุยกันเนี่ยอาจจะต้องมีการแบบ อ่า ใจเย็นกันทั้งคู่ก่อนด้วยใน ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะ โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีธนู ขอให้ มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุขเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ